และในวันนี้ผมก็ได้เพิ่ม monster ใต้ทะเลสุดน่ากลัวเข้ามา ซึ่งเราก็จะต้องเตรียมอาวุธ เรือ เพื่อจะออกไปตามล่ามันนั่นเอง เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปแค่เริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับ ซึ่งด้านหลังของผมเนี่ย ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีเตรียมไว้นั่นเองนะครับผม เอาเป็นว่าดูในกล่องก่อนแล้วกันครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ย เราก็จะมีปืนและกระสุนต่างๆนะครับผม กับอุปกรณ์ในการสร้างเรือนั่นเอง แต่ว่ายังไม่มีวัตถุดิบฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาไปหาก่อน ซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ใส่เป็น shader ด้วยละกันครับ เพิ่มความบอกว่าสมจริงในเนื้อเรื่องนะครับผม เราจะสร้างเรือแบบไหนดีนะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในกล่องเมื่อกี้อ่ะ มันก็จะมีอุปกรณ์ในการควบคุมเรือใช่ไหมฮะ ซึ่งไอเทมนั้นน่ะ มันสามารถใช้ในการทำเรือได้นั่นเอง นี่เลยฮะ หยิบมาก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็ต้องมีส่วนประกอบเป็นอันนี้ด้วยนะครับผม เรือของเราถึงจะไม่จม ซึ่งผมคิดว่าเราจะต้องมีแบบเป็นกระจกด้วยว่ะ เพราะเวลาที่เราขับเรือไปเนี่ย ถ้าเราทำพื้นเป็นกระจกใช่ไหม มันก็จะได้ไว้ส่องหา monster นั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ไหนลองดูดิ มีหรือเปล่านะ ลู อุ้ยยังไม่เห็นอะไรนะครับ ดีแล้วดีแล้ว เริ่มมาอย่าเพิ่งเห็นเลย อุ้ยเดี๋ยวนะ มีแมงกะพรุนด้วยเหรอ โอเค เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ทีนี้ก็ขุดทรายแล้วกันนะครับ แล้วก็ขุดหินนั่นเอง ลุยลุยลุย และปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับ เราจะทำเรือของเราเนี่ยใหญ่แค่ไหนดี อืม นั่นน่ะสิ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยฮะ เอาไปนว่ายังไงตอนนี้ก็ขุดหินก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับ ทีนี้ไปทำอุปกรณ์กันเลย เป็นแบบว่าเตาเผานะครับ แล้วก็อุปกรณ์หินนั่นเอง และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามช่วงตัดไม้กันไปเลยแล้วกันเนาะเออประมาณนี้น่าจะพอครับ สามสิบแปดนะครับผม เรือของเรานั้นจะทำจากไม้โอ๊กนั่นเอง แปลงมาให้หมดเลยแล้วกันฮะ เออว่ะ เผาด้วยเผาด้วย ใส่ทรายเข้าไปเผานะครับปุ๊บ โอเค เรือของเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะสร้างไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน เอาขึ้นมาสักบล็อกหนึ่งแบบนี้นะครับ เออว่ะ แล้วก็ตรงท้ายเรือเนี่ย เราควรจะมีเป็นแบบบันไดลิงปะเผื่อไว้ก่อนนะครับ อ่านี่ถือว่าเป็นท้ายเรือแล้วกัน อือบันไดลิงไว้ปีนขึ้นมาแบบนี้ โอเค มาครับผม เราค่อยๆตีกรอบ น่าจะต้องประมาณนี้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวตรงกลางเนี่ยใส่เป็นกระจก ตรงนี้เราตีเข้ามาแบบนี้ โอเค จัดว่าแจ่มเลย แล้วก็ตรงด้านหน้าเนี่ย เอาเป็นไม้นี้แล้วกันนะครับ ปุ๊บ อ่า โอเคครับผม วางไป เสร็จแล้วก็เหลือแค่เอากระจกมาใส่นะฮะ แต่เพิ่มด้านหน้าหน่อยดีกว่า ฮึบ ให้มันมีรูปร่างแบบเป็นเรือบ้างนะครับผม อืม ใช้ได้เลยนะเนี่ย ส่วนทางขึ้นผมว่าแปะเผื่อไว้สักสองด้านนะครับ อุ้ยกำลังจะมืดแล้วนี่หว่า หรือเป็นที่ shader วะ ผมก็ดูไม่ค่อยออกนะครับ ว่ามันมืดจริงหรือเปล่า โอ้เนี่ยเนี่ยใกล้แล้ว เออตรงนี้ก็มีอีกทางหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวหาน้องแกะดีกว่า ทำเตียงนะครับ เราจะข้ามคืนนี้ไปอย่างรวดเร็วก็ผม น้องวัว เป็นเสบียงที่ดีฮะ อยู่ตรงนี้นี่เองขนแกะสามอัน ขอเลยละกันนะครับ เอามาโอเคได้มาแล้ว ที่เหลือถือว่าแถมฮะหาอาหารนั่นเอง มาดิ เร็ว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 กำลังจะมืดแล้วครับอึ๊บวางแบบนี้ขนแกะโอเคได้มาแล้วครับผมวางเตียงไว้ตรงนี้แล้วกันอึ๊บนอนได้ยังยังเหรอ โอเคไม่เป็นไรงั้นทีนี้ อันนี้ล่ะกระจกได้มาสิบเก้านะครับขอลองวางหน่อยสิวางไปเลยจะพอหรือเปล่า วางไปครับวางไปครับ อุ้ยเหมือนจะแบบไม่ค่อยพอว่ะขาดอีกนิดนึงอะ ตรงนี้เราเผาอีกไม่พอครับต้องขุดเพิ่ม ชืบ อุ้ยมีน้องเต่าตั้งแต่เมื่อไหร่เหลือตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ โอ้วิวกำลังจะกลางคืนครับผม แต่ดูไปดูมาแสงมันก็สวยดีเนี่ยเนาะวู้ แสงโคตรเวอร์เลย เอาเป็นว่านอนก่อนน่าจะดีฮะ ฝันหวานกันเลยทีเดียวโอเคอู้ สว่างจ้าคุณผู้ชม โอเคมันจะจ้าอะไรขนาดนั้น อือตรงนี้เราเติมไปนะฮะโอเคครับผมขาดอีกแค่หกบล็อกตรงนี้ ทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูที่ปืนกันหน่อยจะมีปืนกลสองนะครับผมไรเฟิลหนึ่งอ่ากระสุนก็เก็บมาประมาณนี้แล้วกัน น่าจะได้อยู่หรือเปล่าวะเอาอีกเอาอีกเผื่อนะฮะ โอเค และก็เอามาใส่ scope กันหน่อยแล้วกันชึบโอเคอันนี้มีแล้วฮะ ต่อไปเป็นอันนี้ เอานี้ไม่ได้เหรอ แล้วก็ sniper นะครับผม ใส่เป็น scope อันนี้โอเคก็จะส่องได้ค่อนข้างไกลเลยครับ ส่วนกระจกนั้นได้มาแล้วปึ๊บเติมเต็มเข้าไปฮะโอเคเรียบร้อย ไหนลองวางดูซิ อันนี้ครับผมแปะไว้ตรงนี้ ปึ๊บแล้วก็กดใช้งานนะครับผมโอเคทีนี้เราน่าจะควบคุมมันได้แล้วอู้นี่ไงมาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยไปลุยนะฮะเตรียมอะไรให้มันเสร็จก่อน และก็ทีนี้ของกินเสร็จเรียบร้อยฮะมาผมคิดว่าพร้อมลุยแล้ว เวลาประมาณอ่าสิบเอ็ดโมงหรือเปล่าน่าจะใช่ฮะ เรามาลองลุยกันเลยดีกว่าเอาล่ะขึ้นมาบนนี้นะผมปุ๊บขี่ไป <laughs> ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมตัวผมเนี่ยมันเหลือแค่นี้นะครับแต่ว่าลุยกันเลยดีกว่าลงไปข้างล่างกันอึ๊บเรือที่แสนจะน่าภาคภูมิใจของเรานะครับผมค่อยๆลงไปแล้วโอ้ยโอ้ยมันเอียงจังอะเดี๋ยวก่อน เอ้ย ผมว่าไม่ใช่แล้วว่ะเดี๋ยวนะ เอียงจัดเลยฮะ อุ้ยอุ้ยโอเคโอเคถอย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 ลงมาที่ทะเลได้แบบนี้แล้ว ต้องขุดตรงนี้ออกนิดนึงวะโอเค อึ๊บเหมือนจะลงมาข้างล่างแล้วนะฮะไปได้ยังเนี่ย ลูอุ้ยนี่ไง ไปได้แล้วเรือของเรานะฮะผมอิสเคโวยูเมโวไปแล้วไปแล้วเราจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยฮะไม่ใช่ เดี๋ยวก่อนโอเคตอนนี้เราออกสู่ท้องทะเลนะครับแต่ว่า ยังไม่ค่อยเห็นแบบว่าตัวอะไรน่าอันตรายเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันมีจริงนะคุณผู้ชม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไปครับไปครับ อืมมีไหมนะ อุ๊ยเดี๋ยวผู้ชมผมเห็นอะไรบางอย่างแล้วครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอาจจะมองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวเราลองลงไปดูหน่อยดีไหมฮึบสวัสดีครับ เมื่อกี้ผมเห็นตัวอะไรอยู่นะ แล้วอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอ่าขึ้นไปขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหตัวยังใหญ่เลยครับ คืออะไรวะเนี่ย ต้องลองยิงซะหน่อยเอาอะไรดีวะปืนกลนี้แล้วกันครับฮึบยิงไปครับผมโอ้โห นี่มันคุณผู้ชมเจ้าทะเลหรือเปล่าโอ้ยตัวใหญ่จัง ปึ๊บโอเคตายครับผมวิมี item drop ด้วยอะอยากลงไปเก็บอยากลงไปเก็บแต่ไม่รู้จะปลอดภัยหรือเปล่าเก็บมานะครับอ๋อแล้วรอบๆล่ะ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนแบบเป็นฉลามอะใช่ไหมอุ้ยนั่นไงนั่นไงคุณผู้ชมเออเราไม่ควรจะไปไกลเท่าไหร่นะฮะ อุ้ยใช่ป่าวะปึ๊บ น่าจะฉลามแหละ เรือเราอยู่ทางนี้ขอขึ้นมาก่อนละกันนะ เนื้ออะไรวะเนี่ยด่วน มันบอกว่าเป็นเนื้อดิบอะนะฮะซึ่งกินได้ปะตอนนี้ยังกินไม่ได้ อืม เดี๋ยวลองไปลึกกว่านี้ดีกว่าโอเคอุ้ยนี่ไงข้างหน้าเราคุณผู้ชมเห็นปะใช่เลยฮะ ฉลามเหรอใช่ปะวะ ลูบรใช่ไหมเนี่ยดูดิอยู่ข้างใต้ครับหืม ลองเข้าไปทักทายหน่อยดีกว่าสวัสดีครับผมนายคือตัวอะไรกันแน่อุ้ยไม่ทำร้ายกันหรือเปล่าแบบนี้ใช่ไหม ดูดิคุณผู้ชมไอตัวนี้เหมือนจะเป็นมิตรนะครับหรือเปล่าอุ้ยแต่เราไปสะกิดมันเองอ่ะโอ้โหยิงครับยิงครับขึ้นมาก่อนโอ้ยจะตายนะเนี่ยโอ้ ผมว่ายังไม่ใช่ว่ะ ยังไม่ใช่ฉลามนะครับ โอ้ยมีอีกตัวเหรอ อะไรครับเนี่ยโดนไปสิตายโอเคครับวู้ มีเสียงของมันด้วยนะ ผมว่าต้องยิ่งเข้าไปลึกกว่าเดิมครับเพื่อเจอสัตว์ประหลาดในตำนานนะครับผมโอ้โหเพิ่งเห็นว่ามันแบบตามเรามาข้างล่างสองตัวเหรอเฮ้ยตามติดหนึบเลยฮะแบบนี้ ต้องจัดการก่อนไหมวะเนี่ยอ่ามาทางนี้ดิเออเดี๋ยวยิงให้อืมตายตายอีกโอเคอู้เรียบร้อยฮะ อืมตรงนั้นปลาอะไรวะน่ะแซลมอนใช่ไหม ยังไม่มีอะไรก็ไปกันต่อดีกว่า ซึ่งเป้าหมายของผมเนี่ย คือเจอปลายักษ์สุดอันตรายนั่นเองครับ ระดับที่แบบคิดว่าเป็นบอสของท้องทะเลนี้เลยอะ ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยเทียบไม่ติดเลยครับ เฮ้ยตัวอะไรตามมาอีกแล้วอุ้ย ตัวนี้ว่ายโคตรเร็วครับหวัดดี นายคือตัวอะไร เอ้ยอยากกินเหรออยากกินเราเหรอเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายังไงครับว่ายังไงอู้เรียบร้อยครับผม ได้เนื้อมาเยอะมากเลยเนี่ย ดูดิดูดิมาอีกแล้วอ่ะโอ้โห ไอพวกนี้โคตรเยอะนะครับ เฮ้ยแต่เราสามารถดูมุมมองนี้ได้ด้วยนี่หว่าคือแบบทะลุลงมาข้างล่างได้ครับ ตามมาตัวเดียวยังไม่มีอะไรเท่าไหร่นะ ซึ่งตอนกลางคืนเราควรจะพักนอนหน่อยไหม จะได้มองได้ชัดๆนะครับอ่าขาเป็นเตียงนะครับผมโอเค ผมกะว่าจะนอนตรงนี้แหละ ยังไม่มืดหรอ น่าจะมืดพอแล้วครับนอนกันเถอะ ไปสู่เช้าที่สดใสนะครับเดี๋ยวเจอแสงแฟลชอีกรอบหนึ่งอื้อหือ แสงโคตรแสบตานะครับผม โอเคปะ ลุยฮะ อืม เช้าที่สดใสแบบนี้หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชม ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกๆครับจริงนะเนี่ยเสียงมันแบบ ค่อนข้างจะน่ากลัวเลย ขอเพิ่มไว้หน่อยดีกว่า โอเคประมาณนี้ ไอตัวนี้เนี่ยผมขอฆ่ามันทิ้งก่อน เออจะได้ยินเสียงตัวใหญ่นะครับ อืม ผมว่าเราเริ่มเข้าใกล้แล้วไปอีกหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ย คุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรป่ะอุ้ยคุณผู้ชมตัวอะไรมากัดเราอะอ้อ เดี๋ยวก่อน ตายงี้เลยเหรอ โอ้เฮ้ยแล้วมัน <laughs> มันอยู่ตรงนี้เลยครับคือเรานอนนะครับผมเราก็เลยมาเกิดตรงนี้อุ้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิ ปืนปืนปืนยิงมันครับเฮ้ยอะไรอ่ะหืมมันมันงับเรือกันอย่างนี้เลยเหรอมันจะเกินไปหรือเปล่าฮะไอตัวใหญ่ กระสุนตอนนี้มีจำกัดนะครับเราต้องยิงมันให้ตายครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยตัวอะไรอีกเนี่ยโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เออปืนปืนเดี๋ยวก่อนเก็บปืนก่อนมีอีกไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีด้วยคุณผู้ชมปืนมันหายไปไหนวะ โอ้ปืนอยู่นี่ อือหือ แย่แล้วแย่แล้วเราต้องเก็บปืนมาอย่างนี้แล้วยิงนะครับโอ้ โอ้ โหตัวโคตรใหญ่ เราจะสู้มันยังไงดีวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะหืม ไอ้เจ้าฉลามยักษ์สุดอันตรายนะครับเออ เอ้ยไปไกลเลย จะต้องหาอะไรมาสู้มันครับ ถ้าเราแบบว่า ขับเรือออกไปได้ไหมเพื่อเก็บของอะ่ะ อย่างเช่นผมเลี้ยวมาอย่างนี้นะครับ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคุณผู้ชม มันมีสองตัวสู้กันอยู่เหรอ เฮ้ยปลาหมึกยักษ์หรืออะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้เนี่ยไม่ใช่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มันมีตัวที่สู้ไอตัวนี้อยู่ โอ้ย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 ใจเย็นครับใจเย็นครับ อ่านี่ไงปืนปืนเก็บได้ไหมอ่ะเก็บมาแล้วต้องขึ้นต้องขึ้นก่อนโอเคเก็บมาได้แล้วนะฮะกระสุนมียี่สิบนัดต้องใช้อย่างประหยัดยิงมันอืมตายไหมไม่รู้ยิงก่อนปึ๊บโอ้ยสิบหกนัดสิบห้านัด อ่าโอเคมาดิโอ้ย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 โอ้โห ปากยังใหญ่เลยฮะลองงับเหรอเฮ้ยอ้าย ตายอีกแล้ว ปืนอยู่ไหนเนี่ยรอบนี้ เอ่อกระบอกเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันลงไปหรือมันตายวะเฮ้ยมันยังไม่ตาย โอ้ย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  ทำไงดีวะ ต้องการปืนครับ อือหือเฮ้ยอยากต่อยหน้าวะเออ ขอโทษ กระโดดลงไปเก็บปืนปึ๊บแล้วก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาไงอืมโอเคครับ มีกระสุนอยู่ยี่สิบนัดนะครับผมอันนี้เนี่ยจะเข้าไปยิงยังไงเนี่ยงี้ปะโอ้ยโอ้ย ต้องฆ่ามันให้ได้เอ้ยเดี๋ยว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  อุ้ย เออขยับมาอย่างงี้ขยับมาอย่างงี้เรายิงมันไม่เข้าเว้ยคุณผู้ชมตอนเนี้ย เราต้องขยับเรือว่ะโอ้ ตายเดี๋ยว อุ้ยแต่ปืนเข้าตัวว่ะเดี๋ยวนะโอเค ขอขยับไปเก็บของหน่อยแล้วกันฮะ โอ้ยอย่าตามมานะอยู่ข้างใต้เลยอุ้ยอุ้ยมันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บไม่รู้ทำไมมันเจ็บแต่ว่าต้องซ้ำฮะโอเคตรงนี้ใช่ไหมยิงไปดิเออตายตายหรือเปล่ากระสุนหมดแล้ว เออโอ้โหกระสุนอยู่นั่นอะ เร็ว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 เดี๋ยวก่อน ไปเก็บของที่จำเป็นนะครับเจ้าวันนี้ โอเค อึบแล้วก็เก็บกระสุนยังไงล่ะอยู่ไหนวะ นี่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 ได้มาอยู่ โอเคครับผม reload นะ ซึ่งโอ้ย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 เจ็บจากอะไรโอ้ยตัวนี้เหรออุ้ยทำไมมันกัดทะลุอย่างเงี้ยอืมโอ้ย มันคือตัวอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนอันตรายจัดเลย นี่ใช่ไหมฮะโอ้โห ตอนนี้ผมว่าเราต้องไปว่ายเก็บของกันนะครับซึ่งรีบเลยดีกว่าโอเคมีตรงนี้ชืบของที่กระจายกันอยู่ ปืนทั้งหลายนะครับผมของจำเป็นอะ อันนั้นอะไรวะน่ะสิ่งมีชีวิตหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับเก็บปืนตรงนี้ก่อนนะครับผมอืม ซึ่งเมื่อกี้เรายิงมันตายเลยหรือเปล่าเฮ้ยโอ้ผมตกใจเงาตัวเองโอเคโอเค ตอนนี้เก็บจะครบแล้วครับ ซึ่งผมว่าเราต้องทำกล่องเอาไว้ว่ะต้องมีครับต้องมีโอเคอย่างน้อยเนี่ยเอาไว้เก็บปืนฉุกเฉินเนาะโอเคปืนฉุกเฉินครับ โอ้อะไรก็ไม่รู้ โอเคประมาณนี้ก่อน เหมือนมันจะหายไปแล้วนะครับไอตัวใหญ่เมื่อกี้เนี่ย ซึ่ง ไปลองไปต่อซะหน่อยดีกว่า ทางนี้แหละครับ go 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 แต่ว่าอากาศดูแจ่มใสขนาดนี้เนี่ยไม่น่ามีอีกสักตัวหรอกมั้ง ไหนดูข้างใต้ดิไม่มีนะฮะไม่มี ตอนนี้บอกได้เลยว่าชิลครับผม ใช่ไหมวะ อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมตกใจเฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อ Ocean Monument เหรอเอ้า เรามาเจอ Ocean Monument เฉยเลยนะฮะซึ่งตกใจครับผมอะไรเนี่ยมันทำให้ตกใจกันหนีทำไมฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวฮะอันนี้ไม่เกี่ยวยังไม่มีสัตว์ประหลาดน่ากลัวนะครับผมมีแค่พวก guardian แต่ตกใจเสียงเอฟเฟกต์มันขึ้นน่ะ อย่าอย่าปล่อยให้เราผ่านไปเถอะ อุ้ยมันยิงคุณผู้ชมแต่ไม่เป็นไรกำลังจะออกมาได้แล้วครับ โอ้จะเย็นแล้วเหรอ เดี๋ยวเราน่าจะต้องพักแถวนี้นะครับอุ้ยเดี๋ยวก่อน เสียงตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวนะคุณผู้ชม เหมือนจะมีตัวอะไรอยู่ข้างล่างนะครับเฮ้ยเสียงมันดูร้ายจังวะตัวอะไรเนี่ยฮัลโหลเฮ้ยคุณผู้ชมโอ้โห ปลาชะโดโลมาหรือเปล่าตัวอะไรวะฮัลโหล เอ็งก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย เอาละครับผมคิดว่าตัวนี้ก็ต้องสอยมันนะครับโอ้เอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว รอบนี้ปืนยังมีอยู่ครับแต่ว่าเราต้องทำการต่อขึ้นมาก่อนโอเคตัวอะไรไม่รู้แต่ว่าโจมตีเราได้ไกลอยู่นะฮะ ก็มาดิครับยิงมัน มาดิโดน ตายไหมตายหรือเปล่าโอ้ย สัตว์ประหลาดยักษ์นะครับผมปึ๊บโหกระสุนหมดไม่ตายกระสุนหมดไม่ตายเหรอครับมือเดี๋ยวก่อน เอ้ยแบบนี้น่ากลัว โอ้ ยังดีที่เราตายบนนี้นะครับอุ้ยเดี๋ยวก่อนนั่นก็ตัวอะไรวะน่ะ เฮ้ย ยังไงผมก็ต้องนอนนะคุณผู้ชมเพราะว่า มันมืดมองไม่เห็นครับลืมเอาแสงสว่างมาด้วยอ่ะ เอาเป็นว่าตื่นก่อนตื่นก่อนโอเคโอ้โหใครเปิดแฟลชวะโอเคผมตัวนั้นกับตัวนี้ใช่ไหม ที่เราต้องลุย เออมันอยู่ข้างใต้เลยนะครับยิงไปโดนปะวะแล้วตัวนั้นอ่ะ เฮ้ย เอาตัวนี้ก่อน อยู่ข้างใต้โอ้นี่ไงยิงไปดิโดนไหมโดนเถอะโอ้ย เฮ้ย มาดิวะมันจะไวอะไรขนาดนั้นฮะ ยิงยิงยิงเอ้ยไม่โดน โอ้โหมาแล้วมาแล้วยิงดิปึ๊บ เปิดฉากครับเปิดฉากยิงมาแล้วครับผมเอาอีกตายตายหรือเปล่าเฮ้ย ไม่โดนว่ะโอ้ยมันหมุนคุณผู้ชมมันหมุนตัวไอ้เดี๋ยวได้หลบก่อนหลบก่อนโอเคมาทางนี้เหรอโดนไปดิตายไหม อืมโอ้ วิเลือดมันแบบเยอะมากอะคุณผู้ชม โอ้เดี๋ยวนะ อันนี้เหลืออีกสิบนัดนะครับซึ่งมันตายยัง ปึ๊บ เฮ้ยไม่เห็นแล้วอะเอาเก็บนี้ก่อนเก็บกระสุนนะครับ ฮัลโหลไปอยู่ไหนแล้วนะโอ้ยเฮ้ยยังไม่ตาย โอ้โห โอ้ โอ้ สวยแล้วคุณผู้ชม เราต้องคิดกลยุทธ์ในการฆ่ามันนะครับ ปืน drop อยู่ตรงนี้เหรอ ถ้าผมแบบลงมาอย่างนี้แล้วผมโยนปืนได้ไหมปึ๊บอ่าโอเค เอาปืนกลับขึ้นมาได้ครับโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปืนยังอยู่ เขียวผมโดนไปดิตายยังตายยังโอ้ ยังไม่ตายเหรอ โอ้โห กระสุนปืนนี้เนี่ยหมดแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อน มีตัวอะไรมาล้อมอีกเต็มเลยวะเนี่ยอุ้ย ไม่ใช่แล้ว ถ้าผมกระโดดไปฝั่งนี้เพื่อเก็บปืนไปยิงมันนะครับมันอยู่ไหนก็ยิงมันดิอ่ะอ่ะเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยทำกันอย่างนี้ได้ไงวะ โอ้ โอ้คุณผู้ชมผมว่าผมไม่ไหวกับมันแล้วว่ะ มันจะโหดเกินไปแล้วนะครับดูดูหน้ามันดิเอาเป็นว่าผมลงไปให้มันกินให้มันจบๆด้วยก่อนเนาะ บ๊ายบายเออ